สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู่ทุกคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ มาจากบ้านอีหลาแล้วพี่น้องครับผมเพิ่งมาหอดมาถึง นะครับ พื้นที่มือนี่ เป็นยังไงพ่อหลอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พื้นที่กว้างขวางดีบ่มือนี่
พื้นที่กว้างครับบ่ขวางกว้าง
โอ้โหบ่ขวางเนาะ
กว้างแบบเจริญหูเจริญตาแบบ
เออไม่ไม่ไม่ขวางเนาะ
ไม่ขวางครับ
เออโอเคโอเคโอเคครับกว้างไม่ขวางนะครับพี่น้อง
เออ กว้างดีมากเลยครับ บรรจุคนได้เยอะ พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลมาเลย
บ้านยังครับ
บ้านไผ่ขลาครับผม
ไผ่ขลา
ตำบลไผ่ขลาเลย
โอ้อยู่ตำบลเลย
ครับผม
ตำบลไผ่ขลา
ใช่ มาง่ายๆครับจับมาเลย
อำเภอชุมพลบุรี
ใช่ครับ
เส้นสิไปท่าตูม
ใช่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 
นะครับ ท่าตูมรัตน
แมนครับ
บุรีเออมายังไงพี่น้องติดถนนเลย
มาง่ายๆครับ ถนนใหญ่
นะครับผมบ้านไผ่ขลา
จับ จี พี เอส มาเลยครับ บ้านไพรขลาตำบลไพรขลา
นะครับ ครับ เวทีเพิ่นมาตั้งตั้งแต่มือวานแล้วคือฮอกก็ตั้งนี่พ่อ
เพิ่งตั้งเมื่อเช้าเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ยตั้งในนิดเดียวฝนมาก่อน
แม่นบ่ อ๋ออ๋อ เวทีตั้ง ใกล้แล้วแล้วพี่น้องครับ
ที่เสร็จแล้วครับเหลือไฟ
ครับ
เหลือไฟตอนนี้เหลือไฟกับเอ่อคานบน
มื้อนี้คือสิบ่มาดอกที่ฝน
บ่มาก
บ่มาดอกบ่มาดอก
เมื่อวานนี่มันเป็นกฐินอันนั้นว่านนี่
นะ ฮะ
กฐินชุ่มกฐินเย็น
อ๋อ
เมื่อวานนี่
ครับ
เป็นกฐินชุ่มฉ่ำ
ไปพี่น้อง อยู่บ้านอีหลาเบิดมือเลยครับมื้อนี้ นะครับ โอ้ยสวรรค์บุญกฐินนะครับบ้านอีหลา นะครับ คนหลายหลาย ครับ มาเบิงหมอลำกะผิดหวังบ่ได้เบิง นะครับอืมเพิ่นมาตะกงตะไกก็มีนะครับมาตาประเทศลาวก็มี นะครับเพิ่นก็ว่าอยู่อยู่บ่ได้ฮอดวันที่สองดอกมันสิได้กลับนะเสียดายอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นก็เสียดายกันอยู่ นะครับวันที่สองนี่บอสโจจัดใหญ่เลยสองวงปะทะกันเลยนะครับวงหนึ่งวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรแพงนะครับวันที่สองนี่กลับไปบ้านอีหลาคือเก่าพี่น้องครับนะครับ อืม นี่ ในเวทีเฮา ใกล้แล้วสุอย่างแล้วนะครับ ไฟ ขึ้นแล้วนะครับ
โฆษณา เอ็ม ร้อยห้าสิบเมื่อไหร่จะเข้า แม่น้ำมูภาคนี่
ข้านไฟใหญ่บ่นี่ตอนนั้นเนาะ นี่ด้านหน้าครับพี่น้องครับ โอ้พื้นที่กว้างเลยครับ นะครับ ถึงสิมีน้ำขัง แต่ก็บ่ บ่เลมบ่บ่เป็นตมนะครับเป็นลานปูน
โอ้สวัสดีครับพระเอกต้นครับผม
เป็นลานปูน
โอ้พระเอกต้นตัวนี้
โอ้ยพอกันดีแล้ว
ตัวจริงขึ้นรอใช่ปะ
ตาใดตัว <laughs> ซ้ำนี่แหละ <laughs> ไปบ่เป็น
ไป
เออ
ตันแล้ว
อันละ เอาถ่ายไหมคลิปไหม
ใช่เราคนกับบุเบิ้ง
เพื่ออ้อมกว้างคักแท้ สุดยอดครับ ลานแสดงมันนี่กว้างนะครับกว้างขวาง นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ไอ้คนที่มันใช่
สวัสดีครับแมนครับผม สวัสดีครับ ที่ตามตลอดวะ
แม่นครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเข้าไปเบิ่งเจ้าของนี่เด้อนี่เด้อ
จานแฟนไปอยู่ครับตอนนี้
เออ อ่านะครับเพิ่ง
ติดตามหลายอยู่ครับ
เพิ่งมาหอด อยู่บ้านนี่ล่ะเบิดมือรถ
พึ่งมาฮอด
นะฮะ
จะเอาคือว่าไอ้บ้านน้องอิงคือว่าได้เลือกเป็นวันที่สอง
แม่นครับวันที่สองสองวงเลยบัด
สองโมงเลยบ่
บอสโจแบบ จัดให้เลยสองวง
อืมผมเห็นไอ้ บอดแล้วเพิ่นลงนะครับ
ครับ สอง
ติดตามอยู่วงสาวหน่อยชั่วโมงหนึ่งวงสองนั่นแหละ
เออแม่นครับวันที่สองนี่ล่ะสองเวทีเลย ไปกันหลายๆครับพี่น้องครับ นะครับบอสโจบอกอืม สมกับงานบุญยี่หลานตัวเนาะบ่ได้แสดงมือขึ้นกับ เอาแบบสองวงเต็มๆเลยบัดนี้ นะครับ
ฮะ
อันนี้งานบุญยังเพิ่นครับ
กฐินครับ
บุญกฐินเนาะ
ครับผมบุญกฐินครับกฐินใหญ่
อ๋อบัตรหน้างานเท่าไหร่ครับนี่เพิ่นเพิ่นบุญฟรี
นัดที่ครับ
งานฟรีแต่มันออมสังกะสีไว้อ๋อบ่บ่ได้เสียบัตรนะพี่น้องผมเห็นสังกะสีจังซี่ผมก็นึกว่ามันเก็บบัตรที่แท้มัน
แม่น
อ้อมไว้ซื่อๆนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับเพื่อความ อ่า ตรวจ อ่าอาวุธได้ง่ายๆว่าง่ายๆคือนะครับตรวจอาวุธได้ง่ายๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องมาฟังลำนะครับงานฟรีครับพี่น้อง นะครับ
หัวตะถือซ่องหัวตะมาช่วยงานเพิ่น
ทางนี้เป็นสาน้ำนะครับบ่ได้อ้อมเด้พี่น้อง นะครับผู้ใดสิว่ายน้ำข้ามมาเบิ่งก็ว่ายมา <laughs> เพิ่นอ้อมมาแต่ทางนี้นะครับอ่า ด้านทางนี้ก็กว้าง เออคือบ่ หันหลังไปทางสาหนอ ขอบคุณพี่น้องที่ นะครับติดตามที่เบิ่งคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับแต่พี่น้องเบิ่งให้มียอดวิวผมก็มีกำลังใจที่สิถ่าย นะครับ พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้ในการถ่ายคลิป พวกผมก็ มีแรงใจ แรง กำลังแรงใจที่สิถ่ายคลิปต่อนะครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งดีแท้น้อนะครับจั่งซี้ พวกผมก็ดีใจเด้พี่น้องครับที่เขามาให้กำลังใจให้ นะครับอืม พวกผมก็อาศัยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่สุคน นะครับ ได้มาให้กำลังใจทางนี้แหละครับทาง YouTube นี่แหละ นะครับ กำลังใจในการทำงาน นะครับบางทีก็อดหลับอดนอนมาถ่ายคลิปเนี่ยพี่น้อง นะครับ มาเห็นยอดวิวพี่น้องมักเบิ่งดีก็โอ้ กำลังใจ ก็ ฮึบขึ้นมาโลดเด้ ก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆซะเด้บัด ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสุขุสุขคนครับ นี่ มาเลี้ยงพอกันอยู่ครับงานฟรีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบุญกฐิน ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับ แล้วพอกันคลิปใหม่เด้อ นะครับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขสุขคนครับ